ผู้หญิงพูดจาตรงๆแต่จริงใจผู้ชายไม่ชอบผู้ชายไปชอบผู้หญิงที่ตอแหลเก่งพูดจาดีเลยเจอแต่คนหลอกลวงโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆอ่ะครูตี๋จะพูดอย่างนี้ละกันว่า อ่า มันจริงมันใช่ไอ้ที่เราว่าเนี่ยมันใช่อ่ะแต่ต้องพูดอย่างนี้ด้วยว่าผู้ชายที่ผู้หญิงที่พูดตอแหลเก่งพูดจาดีอ่ะเขามักจะต้องสวยด้วย อ่ะเราลองนึกภาพตามดูนะว่าผู้หญิงสักคนหนึ่งที่อาจจะพูดจาแบบโอ้โหหลอกล่อเก่งจิตวิทยาสูงแต่ความสวยไม่พอผู้ชายเข้าไปถูกหลอกไหมก็ไม่ แต่ต่างกันฟังให้ดีนะ ตอแหลกันชัดๆนี่แหละกูโกหกกันตรงๆคือความจริงอย่างนั้นแต่กูพูดอย่างเงี้ยดื้อๆเลยนะ แต่ถ้าความสวยพอผู้ชายจะเข้าไปถูกหลอกเป็นห้าคนสิบคนพร้อมๆกันเพียบเลย นั่นแหละเก็ตตรงนี้ปะต้องคุณค่าพอด้วยสำหรับผู้ชายบางคนจะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่เห็นสวยทำไมผู้ชายเข้าไปถูกหลอกก็ผู้ชายอาจจะเลเวลต่ำกว่าและข้อมูลไม่ครบถ้วนก็เป็นแบบนั้นเช่นกันเก็ตตรงนี้นะมันเกิดขึ้นได้ ในแนวทางหลักแบบนั้นอาจจะจะมี ข้อรายละเอียดยิบย่อยที่มันต่างกันนิดหน่อยข้อมูลไม่ครบหรืออะไรบางอย่างมันก็จะเป็นอย่างนั้นได้เช่นกันเอามาต่อตรงนี้คือ พูดจาตรงๆอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขยี้เพิ่มเติมคือ พูดจาตรงๆขวานผ่าซากบางครั้งพูดจาหยาบคายแต่ผู้หญิงคนนั้นสวยพอผู้ชายก็ยังคงเข้าไปไหม นี่คือหลักฐานเช่นกันฉะนั้นตรงนี้ครูตี๋จะมาอ่า เข้าเรื่องเลยนะก็คือ พูดจาตรงๆขวานผ่าซาก ออกแนวอาจจะตัดพ้อหยาบคายแต่ถ้าเราไม่มีอย่างอื่นมาทดแทนไม่ได้ครูตี๋พูดซัดนะผู้หญิงหน้าตาไม่ดีแล้วพูดจาหยาบคายนี่ไม่มีเสน่ห์ เปลี่ยนใหม่เป็น ผู้หญิงหน้าตาไม่ไม่ค่อยดีอ่ะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่พูดจาไพเราะและมีศิลปะการพูดมันทำให้ดึงเสน่ห์จากไม่สวยให้ดูสวยขึ้นมาได้ มันขัดกันว่าหุยดูภายนอกแล้วแบบ สภาพนี้แม่งแม่ค้าปากตลาดแน่เลยนึกออกแม่แม่ครับปากปากตลาดแน่เลยกูว่ามึงด่า เฮ้ยแต่พูดเพราะว่าเฮ้ยใช้คำศัพท์ดีเฮ้ยรู้จักกาลเทศะอุ้ยรู้จักกันนู่นนี่นั่นรู้จักกันเว้นระยะรู้จักฟัง จากไม่สวยเฮ้ยแม่งดูมีเสน่ห์ขึ้นมาดูมีของเลย เก็ตนะแต่เปลี่ยนใหม่เป็นอ่ะ ผู้หญิงที่สวยสักนิดนึงแต่พูดจาหยาบคายคือมันก็จะเป็นอย่างนั้นบางทีเดี๋ยวกันนะนี่มันคือการสร้าง character และการเข้าวงการด้วยนะ บางทีผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารักแต่พูดจาหยาบคาย อย่าหลงเข้าไปในเกมนะบางทีบางทีนะเราเห็นแบบนั้นอุ้ยนี่ดูไม่มีเสน่ห์เลยบางทีตั้งใจที่จะหยาบคายเพื่อให้มันขัดกับหน้าตาเพื่อไปหลอกล่อผู้ชายเข้ามาได้อีก เกตตรงนี้นะโอเคตรงนี้มันครูตี๋พูดไปเนี่ยมันเป็นเกมซ้อนเกมหลายๆขั้น ฉะนั้น ไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องพูดเพราะไหมหรือจำเป็นต้องหยาบคายหรือตอแหลหรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้น แต่ให้เราดูตัวเราเองเป็นหลักก่อนว่าตัวเองแบบนี้ผู้ชายที่เราต้องการคือแบบนี้เช่นเนี่ย ผู้ชายที่เข้าไปหาผู้หญิงที่อาจจะตอแหลเก่งพูดจาดีๆไพเราะเนี่ยแล้วทำให้ไปถูกหลอก ฟังให้ดีเมื่อเรารู้ว่าธรรมชาติซึ่งจริงมันเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่ธรรมชาติของผู้ชายที่เราชอบในกลุ่มนั้นแหละต้องการแบบนั้น งั้นฉันจงทำตัวแบบนั้นเพื่อให้ได้สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่รู้ว่าผู้ชายชอบแบบนั้น กูก็ยังจะพูดจาดีแล้วก็ตอแหลไม่เป็นพูดแต่ขวานผ่าซากไม่ใช่ ผู้ชายที่ฉันต้องการเขาชอบผู้หญิงตอแหลกูต้องตอแหลให้เป็นปรับตัวเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการไม่ใช่ไปติดไอ้หลักศีลธรรมหรือไปหลักอะไรที่เขาครอบมาว่า มึงห้ามเป็นอย่างนั้นนะ มันเหมือนกับเราเคยได้ยินไหมว่า เลียแข้งเลียขาหัวหน้าเราได้ดีอ่ะ แต่เรากลับ อย่าทำอย่างนั้นอย่างนั้นดูเป็นคนไม่ดีกูต้องเก่งด้วยฝีมือ จะกูจะรั่วกูจะบ้าตาย คือถ้ามึงเลียแข้งเลียขาหัวหน้าเราคือคนจ้างงานก็เหมือนลูกค้าเราถูกป่ะเป็นคนจ่ายเงินเรา เลียแข้งเลียขาลูกค้าแล้วได้เงินลูกค้าน่ะ เข้าใจตรงนี้ไหมมันต้องแบบนั้นคือเลียแข้งเลียขาเขาไม่ใช่เลียแบบนั้น นึกภาพแบรนด์ดีๆเขาก็ทำตัวเองให้ดูมีคุณค่าแล้วลูกค้าวิ่งเอาเงินเข้ามาให้แบบนั้นก็ได้เช่นกันเหมือนกับ คนนั้นที่เป็นหัวหน้าทำตัวเองจนมีคุณค่าจนตัวเองมีอำนาจแล้วคนก็เข้ามาเลียเราอะเราก็ทำแบบนั้นแด้เข้าใจตรงนี้ปะคือปรับตัวให้เราเข้ากับธรรมชาติไม่ใช่รู้ว่าผู้ชายชอบแบบนั้น เอาโอเคผู้ชายชอบแบบนั้นแต่กูจะเป็นแบบเนี้ย เออก็คงจะได้ผู้ชายหรอกเก็ตตรงนี้ปะการเดินเกมในช่องครูตี๋ไปฟังไอ้ playlist สาย dark ของผู้หญิงอะเราจะรู้วิธีการที่แบบบางที เราอาจจะต้องชมผู้ผู้ชายเก่งหรือบางทีเราอาจจะต้องแข่งกันร่างกับผู้ชาย คำชมไม่ใช่ทุกอย่างจะบอกไว้ บางครั้งการชมมากไปมันทำให้เราดูไร้ตามเราดูไร้ค่า เพราะบางทีธรรมชาติเราเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราต้องกลับมาแข็งกระด้างแต่เราไปดูใน playlist นั้นเราจะเริ่มจับทางตัวเองได้มากขึ้นลุยกันต่อในนั้นได้เลย